สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว YouTube ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโม่ซิ่งปูนด่วนนะครับ ตอนนี้ก็ใส่ปูนมาเช่นเคยนะครับ มาเจอกันอยู่หน้างานที่โรงปูนนะครับ อันนี้ก็ จะอยู่สารคามนะครับ ร้านทวีโชค ทางเข้านี่อยากจะสั่นๆนิดนึงนะครับ มาดูกันว่าสเกิร์ตเรานี่จะได้ถอดหรือเปล่านะครับ หรือจะใช้วิธีอะไรนะครับ นี่นี่ <laughs> ต่ำเกินนะครับ ทางขึ้นก็สูงเกินนะครับ ไปไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ล้างหน้าล้างตาเรียบร้อยนะครับ เพิ่งตื่นนะครับ มาถึงก็ประมาณตีสามนะครับ ไปไปดูกันเลย
เธออย่ามางิงงงิงงงิงทำตัวฟิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป เธออย่ามางิงงงิงงงิงทำตัวฟิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป
นะครับ โอเคครับตอนนี้เติมได้ครับ เรียบร้อยนะ อ่าตอนนี้ก็ถอยเข้ามา ที่ลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สเกิร์ตนี่ก็ได้ถอดออกนะครับมันสั้นเกินไปนะครับ <laughs> แตกเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก ครับอันนี้ก็จะจ้างพวกพี่คนงานเขาเก็บผ้าให้เช่นเคยนะครับ พอได้เป็นค่าน้ำเขานะครับพวกพี่ๆนะครับ ข้างในอ่า ร้านนี่ข้างในก็จะมีที่กลับรถด้วยนะครับ โอเคอยู่ นะครับ รถน้ำมันข้างหน้ามันไม่มันไม่มีที่ เหยียบขึ้นเหมือนถังเหมือนรถก๊าซนะครับ อันนี้ก็จะลำบากนิดลำบากหน่อยนะครับ พี่คนนี้ก็ใส่หมวกกันน็อกนะครับ แบกปูนเดี๋ยวไปดูพี่ๆแบกปูนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวดูวิธีการเขาเก็บ ผ้าก่อนเนาะ จะเก็บแบบไหนนะครับ พับยังไงนะครับ ผ้าใบก็จะแข็งๆนิดๆนะครับ ไม่นิดหรอวะแข็งมากเลยนะครับ ใช่ครับ มีเสือกอยู่ข้างหน้าอยู่ครับผม อืม เรียบร้อยครับ เก็บผ้า ผ้าใบเล็กเนี่ยจะเก็บ จะเก็บง่ายนะครับ เพราะว่า มันไม่ยาวเนาะท่านผู้ชมมันกระทัดรัดมัน เหมาะสำหรับการมาคุมปูนนะครับ ผ้าใบใหญ่นี่ ถ้าเราเอามาคุมปูนนี่ ใช้เวลา สามสิบนาทีนะครับ กว่าจะคุมผ้าเสร็จ ใช้เวลานานครับ อันนี้ก็ประหยัดแรงเราไปได้เยอะเลยนะครับ แบบนี้จะง่ายนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ผ้าใบใหญ่ของผมนี่ โอ้ย ติด ถึงพื้นเลยนะครับท่านผู้ชม สองข้างนี่ถึงพื้นเลย โอ้ มันจะ พับยากนะครับ เวลาเรายัดเข้าไปข้างในมันยัดยากนะครับ เดี๋ยวรอดูพี่เขาแบกปูนอีกครั้งหนึ่งนะครับ พี่ใส่หมวกกันน็อกนี่โคตรเท่นะครับ แบกหนึ่งลูกนะครับ เอาพี่เจ็บหัวไหมครับใส่หมวกกันน็อก สบายเลยใช่ไหมครับ โอ้ กันนอกได้ด้วยนะครับ กับกับลูกบอลอันไหนดีกว่ากันครับนี่ อันนี้ดีกว่า โอ้หมวกกันน็อกจะดีกว่า
ไปกับตำรวจก็ได้เนาะ
โอ้กันตำรวจก็ได้เพิ่ม กันน้องนี่ตำกันตำรวจ แบกปูนก็ได้กันตำรวจก็ได้นะครับ สบาย นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามช่องโม่ซิ่งปูนด่วนแล้วก็เพจโม่ซิ่งปูนด่วน ด้วยนะครับเมื่อคืนก็มาถึงตีสามนะครับมานอนอยู่ข้างหน้านี่ครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับอ่าแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับบ๊ายบาย